โรงเรียนบ้านหนองน้ำขุ่น จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี เขต 1 บริหารงานโดยนางอมรรัตน์ คล้ายห้างว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองน้ำขุ่น โรงเรียนบ้านหนองน้ำขุ่น จัดการเรียนการสอนควบคู่กับการใช้ DLTV ในทุกระดับชั้น ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตัวอย่างการจัดการเรียนรู้
ประโยค ต้องมีประโยคข้างหน้าเรามาก่อนว่าใครพูดหรือใครกำลัง
รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องเครื่องหมายต่างๆ
จะบอกอะไร
โดยคุณครูจะจัดการเรียนการสอนควบคู่กับการจัดการเรียนการสอนต้นทาง
เครื่องหมายตัวนี้ชื่อว่าอะไร
DLTV
ให้เขียนลายมือให้สวยเพราะมันหมายความว่าเป็นการไต่
พร้อมทั้งสร้างสื่อนวัตกรรม ประกอบการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใจมากขึ้น
เสียงด้วย นาวา แต่นาวานี่ไม่ผิดหวังเลยเดี๋ยวรอดูได้เลย
และติดพันเนี่ยเราจะเจอบ่อยในคำ
มาที่รถเรา มีแค่นี้ใช่ไหมลูกเราก็เห็นแล้วรถบัสแล้วไม่ใช่ไหมแค่นั้นนะจ๊ะเครื่องหมายที่ 8 อ่านว่าอะไรลูก
อ่านเนาะสะกดคำอ่านอย่างเช่นคำว่าอะไรดี เอาชื่อกัปตันก็ได้กัปตันเนี่ยพอเราเขียนคำอ่านปุ๊บเราเขียนว่ากับ
ศูนย์ประกา ศ พอเราบอกศูนย์ประกาศ
ขีดแล้วก็
อะไรลูก
ตันเห็นไหม
มีอัญประกาศแล้วก็มีสัญญาประกาศเมื่อกี้อัญประกาศคือเครื่องหมายอะไรนะ
อ่ะสำหรับเรื่องของวันนี้ เราจะมี สื่อการเรียนการสอนเนาะคุณครูทำสื่อการเรียนการสอนที่ตรงกับ
ว่าเครื่องหมายอัญประกาศ
เรื่องของเครื่องหมายเอาไว้ด้วยนะไว้ให้หนูทำอะไรอันนี้เขาเรียกว่า
อะไรตอนนี้เอาละสัญญาประกาศ เครื่องหมายที่อะไร
สไลด์เนาะวิธีการดู
คำพู ดคำพูดคืออะไร
ทำยังไง เราอันนี้ไม้อะไรลูกไม้อะไร
ใช่ไหมแล้วคำสุดท้ายคือเครื่องหมายอะไรลูก
ไม้ยมกวิธีการดูเนี่ยคุณครูทำให้หนูดูง่ายขึ้น
อัศเจรีเขียนไงอัศเจรี
คือเปิดขึ้นมาอย่างนี้ค่อยๆดึงตรงนี้ปึ๊บเราก็จะเจอ
ปื้ สัญญาประกาศคือเครื่องหมายขีดเส้นใต้ลูกขีดเส้นใต้ข้อความที่สำคัญที่ต้องการเน้นที่เราขีดเส้นใต้ทุกวันนี้ที่ครูบอกขีดเส้นใต้อะไร
ความหมายนี่อันแรกเลยไม้ยมกคืออะไร เนาะความหมาย ตามด้วย คำ อย่างเช่นคำนี้คำว่าอะไรลูก
คุณครูก็ใช้เครื่องหมายอะไรลูก
อื่นๆเนาะคุณครูก็จะทำคำไว้แบบนี้
สัญญาประกาศนั่นเองตัวอย่างเช่นคุณครูพาพวกเราไปเที่ยว
เอาไว้ให้พวกหนูอ่านโอเคไหม เดี๋ยวคุณครูจะมีเวลาให้หนูศึกษา
อุทยานประวัติศาสตร์ซึ่งถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกคุณครูใช้สัญญาประกาศคำว่า
กับ สื่อนวัตกรรมตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันว่าวันนี้เราได้อะไรไปบ้าง
มรดก ทาง วัฒนธรรมของโลกคำนี้อ่านว่าอะไรอ่านอีกหนึ่งครั้ง
เนาะเรารู้จัก เครื่องหมายอะไรบ้างโอเคไหม
อีกหนึ่งครั้ง
โอเคเนาะเดี๋ยวอันนี้คุณครูจะให้พวกหนู
อีกหนึ่งครั้ง
ดูเลยนะครับ
วัฒนธรรมคำนี้คุณครูก็ขีดไว้เลยมรดกทางวัฒนธรรมของโลกจึงถือว่ามันเป็นข้อความที่สำคัญเพราะว่า
ดู เจอกันดู เปิดเลยลูกเดี๋ยวลองเปิดดูซิว่าเครื่องหมายที่หนูได้เนี่ยหนูรู้จักไหม
อุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ได้มี อะไรลูกน้อยมากหรือมากนักในโลกที่จะเป็นอะไรเป็น
อันนี้เครื่องหมายอะไรลูกกัปตัน
จะต้องขีดไว้ได้ต่อมา
อัศเจรีหน้าตามันเหมือนอะไร
แบบที่9เครื่องหมายที่9 ง่ายๆเรียกว่าเครื่องหมาย
เครื่องหมายเหมือนอะไร เครื่องหมายตกใจเป็นการเน้นเนาะเน้นว่า
ทับทุกคนรู้จักอยู่หน้าบ้านเราทุกคน หรือในใบเสร็จหรือในบิลหรือใน
เอ๊ะ อะ อะไรอย่างนี้
ที่ต่างๆของที่ดินใช่ไหมมันต้องมีคำว่า
ในนิทานหนูจะเจอเยอะใช่ไหมเครื่องหมายอัศเจ
สื่อนวัตกรรม ประกอบการเรียนการสอน ป๊อปอัพสไลด์ เรื่องเครื่องหมายต่างๆ สร้างความสนใจและกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสนใจในการเรียนรู้ สนุกกับกิจกรรมการเรียนรู้ จดจำและสามารถนำความรู้เรื่องเครื่องหมายต่างๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีทักษะการอ่าน การเขียนที่ถูกต้อง และทำให้ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนดียิ่งขึ้น และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น